อัปเดตล่าสุด 5 มกราคม 2565 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แจ้งข่าวดีกลุ่มนี้ได้แน่นอน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 5 มกราคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องที่มีรายได้น้อยนะคะ รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ทางรัฐบาลเร่งลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ประกาศแล้วสำหรับโครงการลงทะเบียน ปี 2565 ค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงต้นปีนี้นะคะ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆของประชาชน ซึ่งรวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการ เปิดรับสิทธิ์ถึง 15 ล้านสิทธิ์เลยทีเดียวค่ะ เปิดเกณฑ์คนจนไม่จริงถูกตัดสิทธิ์แน่นอนงานนี้ โฆษกรัฐบาลยืนยัน ผู้ถือบัตรรายเก่าต้องลงทะเบียนใหม่กลุ่มตกหล่นเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ ถ้ารัฐบาลตรวจสอบและท่านมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนด มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แน่นอน ซึ่งสำหรับกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่อยู่ในความต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ หรือเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ทุพพลภาพ ที่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้มีการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในช่วงต้นปี 2564 นะคะ ภายใต้โครงการเราชนะที่ทางภาครัฐให้เงินเยียวยาผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังบนสมาร์ทโฟน และผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ได้ทำให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีผู้มีรายได้น้อยที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุอยู่จำนวนมาก ด้วยเหตุนี้นะคะ ทางรัฐบาลจึงได้จัดเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะตอนนี้แค่รอวันและเวลาที่แน่ชัดจากทางรัฐบาล ทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ